สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับทางไต้ทงกันนะครับ วันนี้ลูกค้าได้นำวัตถุดิบหรือแร่ที่ลูกค้าต้องการที่จะใช้เครื่องอัดอิฐบล็อกผลิต โดยเคสนี้ส่วนผสมแร่วัตถุดิบ ลูกค้าทำการผสมตามสูตรที่ลูกค้ากำหนด และทางไต้ทงก็ได้ทำการช่วยลูกค้าผสม และอัด test กับเครื่องอัดอิฐบล็อก ซึ่งงานนี้ก็สามารถขึ้นรูปได้ตามปกติตามที่ลูกค้าต้องการสำหรับลูกค้าท่านใดมีแร่หรือวัตถุดิบอื่น ๆ ที่อยากจะทดลองใช้เครื่องอัดอิฐบล็อกผลิตก็สามารถนำมาให้ทางไต้ทงลองอัดดูก่อนได้เลยนะครับ ทางไต้ทงยินดีที่จะช่วยลูกค้าทดลอง และเป็นการบริการอีกอย่างหนึ่งของทางไต้ทงครับ เพื่อให้ลูกค้าตัดสินใจง่ายขึ้น ที่จะใช้เครื่องจักรและบริการของทางไต้ทง ช่องทางการติดต่อ ผมขึ้นให้ไว้ท้ายคลิปนะครับ ส่วนคลิปถัดไปทางไต้ทงมีสินค้าหรือบริการแบบไหนมาให้ชมโปรดติดตามกันตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ